สวัสดีครับ พบกับคนรักเกษตรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้คนรักเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูราคาอโลคาเซียนะครับ ที่งานมอเกษตรแฟร์ มอเกษตรศรีราชานะครับ ก็จะมีทั้งแก้วสารพัดนึกบอนสี แล้วก็พวก ว่านต่างๆนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรก ต้นแรกนี้จะเป็น แก้วสารพัดนึกไซส์เล็กนะครับหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สองร้อย แล้วก็มาต่อกันที่อโลคาเซียอีกตัวนะครับ ตัวนี้เป็น บอนดำสตูลนะครับ บอนดำสตูลกระถางนี้สองร้อยใบเดียวสองร้อย ร้านนี้มีหัวขายด้วยนะครับ หัวหัวละห้าสิบบาท ส่วนอันนี้เป็นว่านพญาจงอาง ว่านพญาจงอางนี่ก็สองร้อยเหมือนกันครับ อ่าต่อมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอันนี้เป็นพวกแก้วสารพัดนึกนะครับ น่าจะเป็นไม้นำเข้าจากจีน อันนี้เริ่มที่ เริ่มที่เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ก่อนนะครับ อ่า ตัวผู้นี้ สามร้อย ส่วนอันนี้เป็นตัวเมียสองร้อยห้าสิบ แล้วก็มาต่อที่ หูช้างเหลืองนะครับ หูช้างเนี่ยเขียนไว้ สิบเก้า เค หรือที่เราเข้าใจกันว่า หมื่นเก้าพัน นะครับ แล้วก็มาต่อที่อโลคาเซียอีกตัว อันนี้เป็นบอนสีนิวเวฟ อันนี้ราคา แปดสิบ บาทครับ เป็นไซส์ baby อยู่ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ baby อีกตัวเป็นบอนสีไอ้ Bubble Red อันนี้สี่สิบ บาท แล้วก็อันนี้อีกตัวครับเป็น อ่าสตรอเบอรี่สตาร์ อันนี้ห้าสิบบาท แล้วก็อันนี้ครับ เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท กระถางนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนอันนี้ก็เป็น บอนสีไซส์ baby อีกตัวนะครับ เป็น มิ่งมงคล มิ่งมงคลนี้แปดสิบบาท แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็นไก่ตัวงาม ไก่ตัวงามนี้ก็แปดสิบเหมือนกันครับ ราคาก็น่าซื้อหามาสะสมกันนะครับ อันนี้เป็น บอนกระดาษด่างนะครับ อันนี้ไซส์นี้ห้าร้อย ก็ ไม่แพงมาก อันนี้เป็น ดำสตูล ดำสตูลอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น ว่านแก้วหน้าม้า ว่านแก้วหน้าม้าเนี่ยสองร้อยครับกระถางนี้เป็นกอเลย อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้ก็เป็น ไอ้แก้ว แก้วหน้าม้าเหมือนกันครับแต่เป็นแก้วหน้าม้าโบราณ อันนี้ก็กระถางละร้อย อ่าแล้วก็อันนี้เป็น บอนดำสตูล อีกตัวหนึ่ง เนี่ยครับ สองร้อยกระถางนี้ แล้วก็มาที่อันนี้ว่านพญาจงอาง อันนี้ก็สองร้อยเหมือนกันครับ ว่านไม้ป่าพวกนี้ก็จะราคาประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อย ต้นใหญ่ก็สองร้อยต้นเล็กก็หนึ่งร้อย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยอันนี้ก็เป็น ว่านแก้วหน้าม้าเป็นว่านแก้วหน้าม้าโบราณ หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาเรียกกันว่าว่านแก้วหน้าม้าตัวผู้นะครับราคา สองร้อยครับ และนี่แหละครับก็เป็นราคา Alocasia ที่ งานมอเกษตรแฟร์ มอเกษตรศรีราชานะครับ ประจำเดือน มีนาคมที่ผ่านมา สุดท้ายนี้ก็คิดว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำ คลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ